อรุณสวัสดิ์นะคะพี่ๆพบกับเอนะคะ แล้วก็ช่ององค์สมเด็จสายมูเช้านี้เหมือนเดิมเลยค่ะ มีพระสมเด็จนะคะให้รับดูรับชมนะคะจำนวน ยี่สิบสี่ องค์นะคะ ราคาก็องค์ละ สองร้อย บาทค่ะเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าจะใครจะปิด สาม องค์นะคะ ห้าร้อย บาทค่ะ รายการนี้มีส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมองค์แรกกันเลยนะคะ ไปค่ะ เริ่มต้นกันที่องค์แรกเลยนะคะ องค์แรกก็เป็นสมเด็จพิมพ์พระประธาน เออเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่อะนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นบังคับพิมพ์เนาะ นะคะ นี่ค่ะ เอ่อ ช่วงแขนก็ลึกกำลังดีเลยนะคะ เป็นอกแบบอกนูนนะคะ ทรงกระบอกค่ะ ส่วนฐานก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย เอ่อ วรรณะค่ะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วมีแคลไซต์ขึ้นนิดหน่อยค่ะ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะคะ ด้านข้างค่ะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเรียบๆนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเรียบๆเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ ถูกใจก็ทักปิดได้เลยนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ ไปต่อค่ะ องค์ที่สอง องค์ที่สองเนี่ยเนื้อวรรณะนี่จะออกสีเทาๆนิดนึงนะคะ เกศจะแบบทรงคว่ำข้างบนค่ะ ลำตัวของท่านค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ องค์นี้ แต่ว่าไม่น่าจะใช่เกศบัวตูม แค่เป็นเกศเหมือนสามเหลี่ยมคว่ำอะไรสักอย่างที่เคยได้ยินมานะคะ ด้านข้าง ก็จะเห็นเป็น มวลสารนะคะ พระกำแพงซุ้มกอหยกเขียว ข้างหลังก็แตกลายงานะคะพี่ๆ มีรอยยุบรอยแยกต่างๆ เหมือนไม่ใช่แตกลายงาค่ะ เป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ยค่ะ <laughs> เรียกไม่ถูก โอเค องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองค่ะ ถูกใจก็ทักมาค่ะ ต่อกันที่รายการที่สาม องค์นี้ฐานแซมนะคะ ฐานแซมเนี่ย เนื้อเขาจะเป็นเนื้อสีงาช้างนะคะ แล้วก็มีค่าแป้งโรยพิมพ์นะคะ ก็สองร้อยบาทเลยค่ะ องค์นี้ สองร้อยบาท หรือใครอยากปิดสามองค์ก็อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆ เป็นแบบราคาแบ่งปันนะคะ ด้านหลังค่ะ แล้วก็เรียบๆมีดอกแร่ วันนี้อากาศเย็นนิดหน่อยนะคะเนี่ย องค์นี้รายการที่สามค่ะ ต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ พิมพ์ใส่ญาติกรุเจดีย์เล็กนะคะ กรุเจดีย์เล็กเพราะว่าท่านมีแบบเป็นองค์ใหญ่ด้วย นี่เลย พระสมเด็จพิมพ์ใส่ญาติกรุเจดีย์เล็กนะคะ วัดบางขุนพรหมนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ ไปต่อกันที่รายการที่ห้าเลยค่ะ ก็ยังอยู่กับยันอุอยู่นะคะ มียันอุอีกองค์หนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นั่นแหละค่ะ เส้นสายสวยงามค่ะ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยลงมาถึงข้างล่างเลยนะคะ อันนี้เส้นไหวผ่าซีก เส้นซุ้ม ก็เป็นพระที่ฟอร์มสวยอีกองค์หนึ่งเลยนะคะ องค์ที่ห้า ด้านข้าง ด้านบนค่ะ ลงอักขระนะคะ อักขระเป็นคำว่าอุเนี่ยค่ะ รายการที่ห้าค่ะ ไปต่อค่ะ รายการที่หกนะคะ วรรณพระสีน้ำตาลนะคะ ออกสีน้ำตาลค่ะ อืม ก็จะมีเม็ดมวลสาร ที่เป็นเนี่ยสีขาวอะค่ะ เกศทะลุซุ้มนะคะ มีมวลสารเล็กๆนะคะ ใครอยากให้นำแม่เหล็กดูดพระองค์ไหนให้ก็แจ้งเอได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ใครดูรูปไม่ทันทักมาได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ องค์นี้องค์ที่หกค่ะ ไปกันต่อรายการที่เจ็ดนะคะ พิมพ์เส้นได้ค่ะ บางขุนพรหม อันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะคะพี่ มันเขาจะเป็นรอยแบบลากยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แตกนะ เนื้อวรรณะสีน้ำตาล มีพวกจุดเล็กๆขาวๆเป็นแคลไซต์อะนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านบน ขอบตัด หลังเรียบ มีเนี่ยรอยแยก รอยปริด้านข้าง องค์นี้จะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ด ต่อกันที่รายการที่แปดค่ะ สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะคะ พิมพ์ขาโต๊ะนี่ ไม่ ไม่ได้มีบ่อยเนาะ เพราะว่าคนน่าจะไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยเล่นกันหรือเปล่าวันนี้ ไม่แน่ใจนะคะ เพิ่งจะมาเจอช่วงนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ เขาเพิ่ง ลงให้แบบนี้ค่ะ ในส่วนขององค์พระนะคะ องค์นี้รายการที่แปดค่ะ ไปต่อรายการที่เก้านะคะ พิมพ์ฐานแซม เนื้อแบบว่าใสเลยนะคะ องค์นี้ เนื้อที่เก้าฐานแซมค่ะ องค์ที่เก้าฐานแซมนะคะ ใบหู แล้วก็ฐาน องค์ที่เก้านะคะ มวลสารเยอะมาก เนื้อข้างในแบบใสๆนะคะ แล้วก็ เนี่ยมีแบบ ข้างในใสๆเลย องค์นี้จะเป็นรายการที่เก้านะคะ ฐานแซม ไปต่อกันที่รายการที่สิบ รายการที่สิบก็มีเส้นนิสิธนะกับเส้นบัวลูกแก้วนะคะ พิมพ์ก็พิมพ์ลุงพุธ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบนะคะพี่ๆมีดอกแร่ขึ้นเนี่ยดอกแร่เงาเงาอะค่ะ เงาเงาเลย ด้านข้างนะคะ ให้ดูขอบด้านข้าง หลังเนี่ยดอกแร่แล้วก็เรียบๆไม่ไม่ได้มีอะไรมาก องค์นี้รายการที่สิบ รายการที่สิบค่ะ ต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นกาบหมาก รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังค่ะ สององค์ เอ้ย หนึ่งองค์สองร้อย สามองค์ห้าร้อยบาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ถูกใจทักปิดได้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ พิมพ์เส้นด้ายเก่าๆอะค่ะพี่ๆ เนี่ย ให้ดูเนื้อ เนื้อเก่าๆเลย พิมพ์เส้นด้ายนะคะ เก่ากึกเลยค่ะเนี่ย ทรงแบบแล้วแต่ชอบเลยนะคะ อ่า องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะพี่ๆ รายการที่สิบสอง ต่อกันที่รายการที่สิบสามค่ะ องค์นี้นะคะจะ อ่า เป็นพิมพ์ใหญ่ที่มีสองด้านนะคะ เป็นพระที่มีสองด้านค่ะ แล้วก็ทั้งสองด้านเนี่ยจะมีทั้งเส้นบัวลูกแก้วกับเส้นนิสิธนะสองเส้นเลยทั้งสองข้างนะคะ มีใบหูข้างหนึ่งนะคะ เป็นใบหูข้าง ข้างซ้ายนะคะเนี่ย ดูแบบเอาที่พี่ชอบเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพี่มีไลน์อะไรเราก็แอดกันเพื่อที่จะส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมก่อนส่งพระจริงๆได้เลยนะคะ ไลน์ จะแอดด้วย ไอ ดี หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะคะ อยู่อยู่ใต้คลิปนะคะ ใต้วิดีโอค่ะ นี่รายการที่สิบสามนะคะ เป็นสองหน้าค่ะ ต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้ฐานแซม อี พี นี้ฐานแซมสององค์ไหม มี นี่ค่ะ เป็นฐานแซมที่เรียกว่าเนื้อสวยเลยนะคะเนี่ย เนื้อสวยพิมพ์คมชัด นะคะ นี่ องค์นี้รายการที่ สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบห้าค่ะ ให้ดู ด้านข้าง ด้านหลัง วันนะ วันนะเนี่ยจริงๆสีงาช้างนะคะ แต่ว่ามีแบบคราบแป้งโรยพิมพ์หนาๆเลย แล้วก็มีดอกแร่ขึ้น ใบหูสองข้าง แต่ไม่ได้เป็นหูยาวนะคะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ หลังเรียบๆเลย องค์นี้นะคะรายการที่ สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหก องค์นี้ก็เส้นสายคมชัดนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังมีรอยยุบรอยแยก องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ ใบหน้าข้าวหลามตัดเกศทะลุซุ้ม อกเป็นอกล่องนะคะ ตอนที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเกศชโยนะคะ ที่พี่ๆรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เป็นสมเด็จเกศชโย หกชั้นนะคะ เกศชโยหกชั้น ด้านหลังเรียบๆนะคะ หลังเรียบ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ เออ ขอโทษค่ะ เออ เกศชโยจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ด ปางไสยญาตินะคะ รายการที่สิบแปด อันนี้เป็นบางขุนพรหมค่ะ ปางไสยญาตินะคะ รายการที่สิบแปด แบบมีใบหน้า จมูก มวยผม แขน อ่า ผ้า จีวรใดๆ คาบกุคาบเก่า นี่ องค์นี้รายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆ ต่อรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้า เนื้อสีเทาค่ะ องค์นี้ แตกลายงาทั่วองค์ค่ะ เกศทะลุซุ้มนะคะ มีแบบว่ามวลสารสีฟ้านะคะ ใหญ่ๆเลย องค์นี้นะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ปีหน้าอาจจะลงแค่วันละคลิปแล้วนะคะ ก็คือแค่คลิปช่วงเย็นเท่านั้นไม่ลงช่วงเช้าแล้วนะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ เกศบัวตูมนะคะ ปีหน้าก็แค่คำว่าอาจจะนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะ แต่ถ้าลงก็ลงเป็นแค่ช่วง ช่วงหนึ่งทุ่มอะค่ะ เท่านั้นนะคะ ถ้าลง ลงช่วงหนึ่งทุ่มจะไม่ได้มีช่วงเช้าแล้ว เพราะว่าเหมือนช่วงเช้าไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ก็เป็นองค์สีดำๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรมาก มีดอกแรกแล้วก็มวลสารใหญ่ๆ มีสังคติเห็นแบบชัดเจน เส้นซุ้ม แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ด ต่อกันที่องค์ที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นพิมพ์เจดีโยนะคะ พี่ๆ ยี่สิบสองต้องทำยังไงให้แบบมันไม่เป็นเงา ด้านข้าง ด้านบนค่ะ ก็ด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสามค่ะ หลังดอกพิกุล หลังดอกพิกุลนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม อ่าดูก่อนนะคะ ขออนุญาตปรับโคมไฟก่อนค่ะ อืม โอเค รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พี่ๆข้างหลังดอกพิกุลนะคะ และสุดท้าย รายการที่ยี่สิบสี่ไปเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ พิมพ์ เจ ดี กับพิมพ์คะแนนนะคะ จะเป็นแต่เป็นแบบวรรณะสีดำไง แม่เหล็กน่าจะดูดติดพวกแบบวรรณะสีดำ อืม เป็นพิมพ์เจดี แล้วก็เป็นพิมพ์ ใหญ่ แต่ว่าเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์คะแนนพิมพ์ใหญ่อะค่ะ ก็ไปเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ ก็จบแล้วค่ะ ยี่สิบสี่ องค์นะคะ เช้านี้ เจอกันอีกทีเย็นนี้นะคะ พี่ๆ สำหรับเช้านี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ